Big Destination ร่วมกับลีลาวดีฮอลิเดย์จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสวยๆ จากสวิตเซอร์แลนด์ครับ
เราจะนำท่านผู้ชมเข้าไปดูเทือกเขาอัลไพน์
ถูกต้องอันนี้เรายังอยู่บนยอดเขาจุงฟาวนะครับ
นี่น้ำแข็งทั้งนั้นนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับมองไปเหมือนเหมือนกับเป็นน้ำมันพลาสติก
ครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของมรดกโลก
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ จุดสูงสุดแห่งยุโรป จุงฟาวยอร์ก สวิตเซอร์แลนด์ ยอดเขาจุงฟราวเป็นยอดเขาที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหลังคาแห่งยุโรป โดยจะมีความสูงกว่าน้ำทะเลมากถึง สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม เมตร สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวครั้งแรกในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โดยจะชื่อว่าจุงฟราวยอร์ก และได้รับฉายาว่าเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของยุโรป สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ หกแสน คนต่อปี ซึ่งเป็นการสร้างรายได้มากถึงประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ยุโรปครับ
เราจะนำท่านผู้ชมเข้าไปดูเทือกเขาอัลไพน์
ถูกต้องอันนี้เรายังอยู่บนยอดเขาจุงฟาวนะครับ อยู่บนสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เป็นเขาที่สูงที่สุดของเมืองสวิตเลยนะครับวันนี้พา วี ไอ พี เที่ยวพาคุณผู้ชมเที่ยว เริ่มต้นที่ด้านในก่อน
อยากดูละพาคุณผู้ชมไปดู
ครับ เชิญครับ
เชิญครับ
สำหรับที่จุงฟาวยอร์กแห่งนี้มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างด้วยกัน โดยเฉพาะอุโมงค์ที่บอกเล่าเรื่องราวการสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์หลักของที่นี่เลยทีเดียวครับ
เนี่ยเรื่องราวของความยากลำบาก
โอ้โห
ในการมาสร้างอุโมงค์สร้างกี่ปีนะฮะ
ทั้งหมดที่เริ่มต้นทำขึ้นมาเนี่ยมันสิบหกปี
สิบหกปี
แต่ใช้เวลาอยู่เจาะอุโมงค์เนี่ยสิบสามปี
ในกระอุโมงค์อ่ะ ผู้ชมครับ สร้างทั้งหมดสิบหกปีเส้นทางนี้ที่ Presentation นี่คือชื่อชาว
อืม
อิตาเลียน ที่มาช่วยสร้างทางแล้วก็เสียชีวิตที่นี่ครับทั้งหมดสามสิบท่าน
อือฮึ
และตอนนี้คุณเอและคุณนิรุตพิธีกรของเราก็เดินทางมาถึงที่บริเวณจุดชมวิว Top of Europe กันแล้ว ซึ่งบรรยากาศด้านนอกจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่บนจุดชมวิวสูงสุดของจุงฟาวครับนี่เราอยู่บนยอดจุงฟาว ถ้าวิวสวยๆ แล้วก็อากาศเปิดเนี่ยนะฮะ ด้านหลังเราจะเป็นพรมแดนฝรั่งเศสนะครับ
อ๋อข้างหลังเรานี่เหรอฮะ
ใช่ครับคุณรุตครับ
โอ้โห
เราลงทุนมายืนให้คุณผู้ชมดูว่าตอนนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะรอบนี้ครับ
ก็เป็นที่น่าเสียดายเล็กน้อยที่วันนี้มีหิมะปกคลุมค่อนข้างหนาทำให้เราไม่สามารถมองเห็นวิวของยอดเขาได้อย่างชัดเจน แต่ภายในบริเวณจุดชมวิวแห่งนี้ก็ยังมีบริการอื่นๆ หรือถ้าคุณผู้ชมรู้สึกหนาว ก็สามารถแวะชิมซุปอร่อยๆ แบบที่พิธีกรของเรากำลังทำกันอยู่ได้เช่นกันครับ
ทานอาหารบนยอดจุงฟาวซุปอุ่นๆครับ
พาท่านผู้ชมมา ดื่ม ซุปไข่ครับใส่มะเขือเทศ
อ่าฮะขึ้นมาเที่ยวบนยอดเขาด้านบนมีภัตตาคารครับ แล้วก็รสชาติอาหารก็ใช้ได้ครับ
ผมต้องขอขอบคุณคนสร้างนะ เราไม่ใช่แบบสร้างแบบที่เราเคยขึ้นไปไปยอดเขาแล้วก็มองวิวแล้วก็กลับนี่มันอยู่ในภูเขาเลยนะ
สิบ
มีอุโมงค์เดินมา
ใช้เวลาสิบ สิบหกปี
สิบหกปีในการสร้างทางรถไฟ
แต่มาเสียเวลาตรงอุโมงค์นั้นสักสิบสามปีใช่ไหมฮะ
สิบสามปี แล้วก็ที่เราเห็นเป็นท่อนไม้ท่อนไม้นั่นคือเขาสดุดีหรือไว้อะไรแต่
ครับ
ผู้ที่ร่วมทำถ้ำเนี่ยสร้างอุโมงค์เนี่ยแล้วเสียชีวิต
แล้วก็บังเอิญมาโชคไม่ดีมาเสียชีวิตที่นี่
สามสิบท่านด้วยกันเสียชีวิตไม่ได้ไม่ได้เสียไม่ได้เสียชีวิตจากเป็นไข้หนาวหรือโรคหนาวหิมะกัดตายไม่ใช่นะ
ครับ ครับ
ระเบิด
ระเบิดหินหล่นลงใส่
ในช่วงนี้ก็ระเบิดหิน ถูก
อุบัติเหตุนู่นนี่นั่น
ถูก If you want to
นี่ครับ คุณผู้ชมเราขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วก็
rice for me ร้อน เขาพูดภาษาไทยร้อน
ครับ อยู่บนนี้แล้วก็ยังนี่ครับสวัสดีครับพ่อเป็นไงฮะ
โอ้สวัสดีครับโอ้
เรามีข้าวสวยคุณผู้ชม
ข้าวนี้อร่อยมากเลยครับ
คุณผู้ชม มามาบ้างมาสวิตเซอร์แลนด์โทษมาสวิตเซอร์แลนด์ข้าวสวย
อืม
ร้อนและก็หอมมาก
ใช่
อือหือ
แล้วก็เขาบอกเตือนเลยว่าร้อนและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับด้วย
แสดงว่า เราต้องมีนักท่องเที่ยวไทยมานี่เยอะมากทีเดียว
พอสมควรพอสมควรพี่น้องชาวไทยเรามาเที่ยวกันเยอะ
นะ อืม
เดี๋ยวเราไปดูถ้ำน้ำแข็ง
อืม
ยาวที่สุดแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกใช่
มรดกโลกนั่น
หลังจากที่เราลงมาจากจุดชมวิว เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับอุโมงค์น้ำแข็งที่ยาวที่สุดของเทือกเขาจุงฟราวกันต่อครับ ซึ่งบรรยากาศภายในจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
เนี่ยมองดิเหมือนกับไม่ใช่น้ำแข็งนะเนี่ย
ครับ <laughs>
นี่น้ำแข็งทั้งนั้นนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับมองไปเหมือนเหมือนกับเป็นน้ำมันพลาสติก
ครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของมรดกโลก
มรดกโลกทางด้านอะไรเนี่ย
เอ่อ
ธรรมชาติ
ทำถ้ำน้ำแข็ง
เอ
ครับ
อการอนุรักษ์กันไว้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ย หัวมันหนาวเย็นไปหมดเลยเนี่ยพี่เอ๋
แต่ขึ้นมาแล้วยังต้องมาเดินนะครับ
แต่ว่าไม่ลื่นนะ
ไม่ลื่นฮะเขาก็จะทำเขาจะทำเนิน
เนี่ย หนืดหนืดให้นะไม่ลื่น
สำหรับผู้ที่เดินทางมาเที่ยวที่ยอดเขาแห่งนี้ ก็สามารถเลือกเติมความอบอุ่นให้กับร่างกาย ด้วยช็อกโกแลตสูตรพิเศษของจุงฟราว ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะพาคุณผู้ชม มาชมกระบวนการผลิตของเจ้าช็อกโกแลตสูตรพิเศษนี้กันครับ
ผู้ชมครับ ผมอยู่ในโรงงานช็อกโกแลตที่จุงฟาวฮะ อยู่กับมิสเตอร์จีโน่ มิสเตอร์จีโน่ฮะ
Oh, nice to meet you.
How are you?
Yes, my boss คุณนิรุต
Welcome,
คุณผู้ชมครับ
Welcome.
คุณจีโน่เ
Chocolate Show.
Thank you.
ป็นเชฟทำช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดทำโรงงานช็อกโกแลตนี้ทำขึ้นไปขายบนจุงฟาวฮะ เป็นโลโก้เฉพาะของจุงฟาวเลย เขาจะสาธิตวิธีทำและผมจะให้ วี พี ผมลองทำและผมจะลองชิม
อีกแล้ว
นะครับ Shall we shall we try shall we start for
ไม่เข็ด ใช่ไหม
Okay, yes, yes.
Yes.
I'll show you how to cover.
โอเคเขาจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำยังไงฮะ
อืม
ระหว่างที่ทำเนี่ยเขาจะโม้ให้ผมฟังว่าเขาเป็นช่างทำช็อกโกแลตที่อยู่สูงที่สุดในโลก
This machine is preparing the chocolate for me.
โอเค
Oh,
โอเค
Chocolate has to have the nice temperature that we can work with it.
อ่าฮะ
about twenty-eight,
twenty-nine
twenty-eight, twenty-eight point five.
twenty.
twenty-eight twenty-eight point
Huh?
Mm-hmm.
five
So, so that's that's the the best temperature.
The best temperature, yeah.
อุณหภูมิต้องประมาณนี้ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบแปดโดยประมาณ จะทำให้มันอุ่นอยู่
But
Do you have a brand of your uh, chocolate?
yes, this, well, this is the Eigerspitze, the specialty.
I could see
Oh,
And our brand is the Eiger
I got,
Eiger
Gletscher
oh,
Eiger
brand, yeah.
อ่า
I go Eicher.
Eiger is the ice, right?
Eiger. The Eiger is the, the mountain,
The
The mountain.
yeah,
mountain, the mountain.
Mm-hmm. Eiger.
That's right. This,
Okay.
this is our main specialty. Yeah.
นี่
This is our main specialty.
Thank you.
ผู้ชมนี่ก็เอามา
I
สดๆเลยฮะ
Cherry brandy, yeah, yeah.
นี่สดๆนี่คือ signature ของที่นี่ครับเป็นรูปยอดเขา
okay. Yeah, yeah.
Because
และนอกจากที่เราจะได้เห็นกระบวนการการผลิตกันไปแล้ว เรายังได้มีโอกาสลองชิมเจ้าช็อกโกแลตสูตรพิเศษของที่นี่กันอีกด้วยครับ ต้องบอกเลยว่ารสชาติที่ได้นั้นกลมกล่อมและช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นได้จริง ๆ ครับ
อร่อยแล้วก็อุ่นฮะสำหรับการขึ้นเขาอะไรมีอะไรอุ่นๆนิดนึงก็
เออผมผมผมอยากนอนช่วยประคองหน่อยได้ไหมครับ
ก็ก็เที่ยวได้สนุกดี ครับ เอาสักสองอันนะฮะกำลังดี
ถ้าสองอันหลับเลยนะครับ <laughs> แต่ผมขอยืนยันเลยฮะว่าเขาบอกว่าการทานช็อกโกแลตที่ที่ผสมคอนยักเนี่ยนะครับที่อร่อยคือว่าหรืออมเข้าไปแล้วมันจะเป็นช็อกโกแลตก่อน
<laughs>
แล้วแป๊บหนึ่งอ่ะมันถึงจะตามมาด้วยกลิ่นของคอนยัก
ครับ